นี้ YouTube ออกฟีเจอร์ใหม่นะครับ ถ้าใครที่ไปตรงแถบที่เป็น Short นะครับ เขาจะมีไลฟ์ให้เราได้ดูได้แล้วนะครับ ซึ่งคนที่จะหลักจะไลฟ์ใน YouTube แบบแนวตั้งนะครับ ปกติไลฟ์มันจะเป็นแนวนอนใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นไลฟ์แบบแนวตั้งนะครับ ก็คือมีผู้ติดตามเนี่ยนะครับ ห้าสิบ sub ขึ้นไปนะครับ เราก็ Verify ช่องเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ เราก็สามารถไปกดบวกตรงนี้ครับ ไลฟ์แนวตั้งเหมือน TikTok เลยครับ เรียกง่ายๆก็คือเอามาสู้กับตัว TikTok นั่นเองนะครับ ก็ ห้าสิบ sub ขึ้นไปนะครับ ยืนยันตัวตนแล้วนะครับ Verify เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาตั้งค่าได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ทำในมือถือได้เลยครับ เขาอยากจะให้คนที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับ ในการที่จะไลฟ์คุยกับผู้ติดตามนะครับ ซึ่งนะครับเราก็มาตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็มาเปิดนะครับ การสร้างรายได้นะครับ หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เขาจะได้เปย์เราได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะฮะ เสร็จแล้วเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็กด next นะครับ เพื่อไลฟ์ได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะฮะ